ตามไปโดยปริยาย เวลาไปเทวโลกนั้นอายุยืนยาวมาก จะปลื้มปิติอาถรรพ์ร่าเริง สง่างามได้ยาวนานก็ยาวนาน แต่ถ้าจะน้อยใจก็น้อยใจได้ยาวนาน ก็อยู่ที่ว่าตอนเป็นมนุษย์นั้นมีโอกาสได้สั่งสมบุญบารมีได้มากและยาวนานมากน้อยแค่ไหน นะ ที่สำคัญก็คือ ในวันของครูบาอาจารย์ของเรา คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม วันนี้อยู่ในใจของเรา เราไม่เคยลืมวันนี้ เรามาสั่งสมบุญในวันนี้ มาทำบุญนี้บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มันก็หมายถึงว่าเราเองเนี่ยเป็นการสร้างสายบุญให้ผูกพันกับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านมีบุญบารมี การมีสายบุญกับครูบาอาจารย์นั้นจำเป็นและสำคัญ เพราะว่า คนที่มีบุญยังไม่มาก จะสอนตัวเองได้ระดับหนึ่ง แต่คนที่มีบุญมากนั้นจะสามารถประคับประคองและสอนตัวเองได้ เมื่อท่านเกิดมาสร้างบุญบารมี เราตามมาเกิดเนื่องจากมีสายบุญกับท่าน ถึงเวลานี้ที่สายบุญส่งผล สายบุญนี้ก็จะดึง ผู้ที่มีสายบุญด้วยกันเนี่ยกลับมาสู่เส้นทางการสร้างบารมีอีก ซึ่งพวกเราก็ทราบดีแล้วว่า การมีสายบุญกับครูบาอาจารย์นั้น มันมีอานิสงส์อย่างไร เรามาเจอหมู่คณะทันทีเราก็รักเราก็ชอบรู้สึกมันคุ้นเคย นั่นก็หมายถึงว่าเราได้มีสายบุญกับหลวงพ่อกับหมู่คณะมา ทำให้เราไม่โดดเดี่ยวไม่ว้าเหว รู้สึกชีวิตไม่เคว้งคว้างเรามีเป้าหมาย และรู้ว่าชีวิตแต่ละวันของเรานั้นมีคุณค่ามีเป้าหมายปลายทาง เพราะเราได้สร้างบารมีมีสายบุญกับท่านมา การที่เรามาสั่งสมบุญในวันสำคัญเหล่านี้ก็ทำให้เรามีสายบุญกับท่านผูกพันกับท่าน เมื่อท่านไปเกิดหน้าที่ใด แม้เราจะอยู่ที่ใดก็ตามสายบุญนี้ก็จะดึงกลับมาให้เราได้สร้างบารมีอย่างต่อเนื่อง และโดยเฉพาะวันนี้ เรามาบำเพ็ญบุญด้วยการถวายยา เราก็จะได้น้อมบุญเนี่ยบูชาธรรมแด่พระเดชคุณหลวงพ่อ ท่านได้อนุโมทนา ก็จะมีอานิสงส์ทำให้ท่านแข็งแรง เพราะความแข็งแรงสำหรับท่านนั้น มีค่ามากต่อความสว่างที่จะเกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนาและชาวโลก วันแต่ละวันของท่านนั้นมีค่ามาก โดยเฉพาะความแข็งแรงที่เราถวายท่านจากการถวายยา ท่านก็จะปลื้มปิติ ในบุญที่เกิดขึ้น และก็เป็น กำลังใจให้กับพวกเราในการบำเพ็ญบุญบารมีต่อไป การมาถวายยา กองทุนพระภิกษุสามเณรอาพาธ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาจึงมีอานิสงส์หลายประการ ตั้งแต่ประการแรกก็คือเป็นการตัดวิบากกรรม เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บให้ตัวเราเอง ว่าโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองขอให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย หรือวันที่มาถวายเป็นวันสุดท้ายยิ่งดีใหญ่เลย อย่าให้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยติดตัวเราไปอีกในภพชาติเบื้องหน้า นะ ประการที่สอง ยาที่พวกเราได้มอบถวายและกองทุนภิกษุอาพาธที่เราถวาย ก็จะเป็นสิ่งสนับสนุนให้ภิกษุสามเณรรวมทั้งสาธุชน และพวกเราเองที่มาปฏิบัติในที่วัด มียารักษาโรค ไว้ใช้ยามที่เราเจ็บป่วยได้ตลอดระยะเวลาตลอดทั้งปี นะก็มีอานิสงส์ดังที่กล่าวไปแล้ว ประการที่สามจะทำให้ตัวเราเนี่ย ได้รับ อานิสงส์คือมีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาวมากกว่ามาตรฐาน ของคนในยุคนั้นๆนั่นก็หมายถึงโอกาสที่เราจะได้สั่งสมบุญ ได้ต่อเนื่องและยาวนานก็มากขึ้นสำหรับเรา และประการสุดท้าย เป็นการบูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อในวาระวันคล้ายวันเกิดท่าน เป็นการเกิดใหม่ในเพศสมณะซึ่งปีหนึ่ง ไม่ได้มีหลายวัน วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานั้นหนึ่งปีมีวันเดียว แล้วลองคิดดูว่า เราอะขอให้ท่านมีอายุ สองร้อยสามปีนะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ท่านว่าจะอายุเท่าไหร่ ถ้านับไปแล้วเนี่ย ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมของแต่ละปีเนี่ยมันมีวันเดียว จะเหลือกี่วันสำหรับเราที่มาบุญกับท่าน ก็ขอฝาก ถึงพวกเราที่เป็น ลูกพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นหลานคุณยายทุกท่านว่ายี่สิบเจ็ดสิงหานี้ ในภาคสายตอนเพล เรามาบุญถวายยาถวายกองทุนรักษาโรค และตอนบ่ายมาร่วมสัมมนารับฟังข้อมูลที่สำคัญ เกี่ยวกับการสร้างอาคารร้อยปี ที่เป็นความปรารถนา ของคุณยายเป็นความปรารถนาของหลวงพ่อและหลวงปู่ ที่จะนำวิชาธรรมกายนั้นไปทั่วโลกขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะเจริญพร
เปิดบันทึกหน้าหนึ่ง รู้ถึงประวัติศาสตร์อันองอาจ ของคุณพล แซ่สองทั่วชั้นฟ้าเป็นเวลาอันยาวนานเหล่าเทวาต่างกล่าวขานแสนสราญชื่นใจ การมารวมกัน ในครั้งนี้ อย่างสัญญาที่เคยให้ไว้ จากโลกอันแสนไกล ที่ใครใคร คาดไม่ถึง กลับมาตามสัญญา สัญญาที่บอกพ่อไว้ไม่ว่าอยู่ณที่ใดไม่มีอะไรมาขวางกลับมาบูชาครู กตัญญูอาจารย์มาสืบสานปณิธานที่พ่อตั้งไว้ นี่คือหน้าที่คุณพลแนวหน้า เหล่าคุณพลกล้าลูกหลานยาย ประสานใจ มุ่งมั่นไม่หวั่นไหว สู่วันอันยิ่งใหญ่ วันธรรมชัย พระพุทธศาสนา กลับมาตามสัญญา สัญญาที่บอกพ่อไว้ไม่ว่าอยู่ณที่ใดไม่มีอะไรมาขวางกลับมาบูชาครู กตัญญูอาจารย์มาสืบสานปณิธานที่พ่อตั้งไว้ นี่คือหน้าที่คุณพลแนวหน้า เหล่าคุณพลกล้าลูกหลานยาย ประสานใจ มุ่งมั่นไม่หวั่นไหว สู่วันอันยิ่งใหญ่ วันธรรมชัย นี่คือหน้าที่คุณพลแนวหน้า เหล่าคุณพลกล้าลูกหลานยาย ประสานใจ มุ่งมั่นไม่หวั่นไหว ทุ่มเททั้งกายใจ สุดชีวิตเพื่อยายสู่วันอันยิ่งใหญ่ วันธรรมชัย พระพุทธศาสนา โฮโฮ